สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเปิดโปรแกรม ArcMap สิบ กันนะคะ ซึ่งวิธีการเปิดโปรแกรม ArcMap มีด้วยกัน สอง วิธีคือ วิธีที่ หนึ่ง คลิกที่ Start ค่ะ เลือก All Program เลือก ArcGIS เลือกโปรแกรม ArcMap สิบ หรือจะเป็นวิธีที่สองนะคะ คลิกเลือกจากไอคอน ArcMap สิบ ที่อยู่หน้าเดสก์ท็อปได้เลยค่ะ จากนั้นรอการดาวน์โหลดโปรแกรมสักครู่นะคะ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาจะเห็นแถบหน้าต่างเล็กๆ ซึ่งเป็นแถบที่โชว์การโปรเจกต์งานที่เราทำค้างไว้ ถ้าเราไม่ต้องการเปิดให้กด Cancel ได้เลยค่ะ และนี่คือหน้าตาโปรแกรมของ ArcMap สิบ นะคะ ต่อไปเราจะมาอธิบายความสำคัญของแต่ละส่วนของตัวโปรแกรม ArcMap สิบ กันนะคะ ส่วนแรกนะคะ ส่วนที่ที่อยู่ทางด้านบนสุดนะคะ เรียกว่า Title Bar ค่ะ ใช้แสดงชื่อแผนที่ ชื่อโครงการที่ทำ ตามด้วยชื่อโปรแกรมที่เปิดใช้งานนะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่สอง คือแถบเมนูบาร์ จะแสดงแถบต่างๆ ซึ่งเป็นเมนูหลักนะคะ เริ่มต้นด้วย File Edit View Bookmark Insert Selection Geoprocessing Customize Windows และ Help นะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่สาม แถบ Toolbox เป็นแถบเครื่องมือทั้งหมดนะคะ แสดงเครื่องมือสำคัญต่างๆ ในการใช้ของในการใช้งานของโปรแกรม ArcMap สิบ นะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่สี่ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ เรียกว่า Table of Contents จะแสดงรายการของชั้นข้อมูลบนแผนที่นะคะ โดยค่าตั้งต้นของ Table of Contents จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ แต่สามารถเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งอื่นๆได้ตามความต้องการของเรานะคะ โดยใช้เมาส์ลากไปยังจุดต่างๆที่เราต้องการ แต่ปกติเราจะวางไว้ทางด้านซ้ายมือเพื่อง่ายต่อการเรียกใช้งานนะคะ ต่อไปส่วนที่ห้าค่ะ พื้นที่ว่างเปล่าตรงกลาง เรียกว่า Display Area นะคะ เป็นส่วนที่ใช้งานใช้แสดงข้อมูลของแผนที่ค่ะ จะมีการแสดงข้อมูลสองรูปแบบนะคะ คือแบบที่หนึ่ง Data View ค่ะ ใช้แสดงผลของข้อมูลรวมถึงการแก้ไขนะคะ แบบที่สองนะคะ Layout View ค่ะ ใช้แสดงผลของแผนที่ที่พร้อมพิมพ์ส่งแล้วนะคะ ต่อต่อไปนะคะ ส่วนที่ หก ตัวเลขทางด้านมุมขวาด้านล่างนะคะ จะเรียกว่า Status Bar ค่ะ ซึ่งตัวเลขนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงตามการเคลื่อนที่ของเมาส์นะคะ เป็นตัวเลขที่ใช้แสดงค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ค่ะ รวมถึงคำอธิบายกลุ่มที่เลือก ของเมนูต่างๆของโปรแกรม ArcMap สิบ นะคะ และโปรแกรม ArcMap สิบ นะคะ ยังประกอบไปด้วยโปรแกรมสำคัญอีก สอง โปรแกรมคือโปรแกรมที่ หนึ่ง นะคะ โปรแกรมที่ หนึ่ง นะคะ โปรแกรม ArcCatalog ค่ะ ซึ่งเราสามารถเรียกใช้งานได้ สอง วิธีคือ วิธีที่ หนึ่ง เลือก Windows ที่แถบเมนูบาร์ คลิกเลือก Catalog ได้เลยค่ะ หรือจะเป็นวิธีที่ สอง นะคะ เลือกที่แถบ Toolbar คลิกเลือกที่ไอคอน Catalog Windows ได้เลยค่ะ Catalog คือโปรแกรมประยุกต์ที่ใช้ติดต่อกับฐานข้อมูล มีประสิทธิภาพหลักคือ มีความสามารถในการเลือกเส้นทางข้อมูล ดูโครงสร้างการจัดเก็บข้อมูล Organize จำหน่ายแจกจ่ายเอกสารแผนที่หรือข้อมูล เพื่อเข้าถึงรากฐานข้อมูล หรือปรับแก้ Data Data ได้ค่ะ ซึ่งเราสามารถเก็บหรือย่อโปรแกรม ArcCatalog ได้ โดยคลิกที่ลูกศร Auto Hide ลักษณะคล้ายเข็มหมุดนะคะ ต่อไปนะคะ โปรแกรมที่ สอง โปรแกรม Arc Toolbox วิธีเรียกใช้งานนะคะ เรียกที่แถบ Toolbar คลิกเลือกที่ไอคอน Arc Toolbox Window Arc Toolbox นะคะ เป็น เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล จี ไอ เอส ขั้นสูง เช่น การแปลงระบบพิกัด หรือการแปลงประเภทข้อมูลต่างๆ ไปเป็น Geo Database ได้ค่ะ โดยการทำงานแบบ Drag and Drop สามารถทำให้ลากชื่อและเส้นทางของข้อมูลจาก Catalog ไปยัง Toolbox ได้ค่ะ ซึ่ง ArcMap นะคะ ก็มีโปรแกรมที่สำคัญคือ โปรแกรม ArcMap โปรแกรม ArcCatalog และโปรแกรม ArcToolbox นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการจัดทำแผนที่นะคะ ค่ะ และนี่คือวิธีการสาธิตการเปิดโปรแกรม ArcMap สิบ นะคะ ขอบคุณค่ะ